CASIO แบต10 ปีจอใหญ่ครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับจอมันใหญ่มากครับตัวเลขมันก็ใหญ่ตามจอเข้าไปด้วยนะครับทำให้แบบว่ากลายเป็นนาฬิกายอดฮิตสำหรับคนที่แบบว่าบางคนมีอายุไงอยากได้นาฬิกาตัวเลขใหญ่ๆอ่านได้ง่ายนะครับไม่ต้องเล็งเยอะเนี่ยตัวนี้จัดมาเลยนะครับผมตัวนี้ที่สีดำจอขาวครับเพราะฉะนั้นเวลาอ่านเวลามันจะอ่านง่ายนะ ขนาดตัวเรือนที่50 มิลนี่เท่าๆกับ G-Shock เลยนะครับใหญ่สะใจนะมีไฟให้ด้วย กันน้ำได้ด้วยนะครับกันน้ำได้ถึง100 เมตรเลยใส่ลุยๆไปได้เลยนะครับเนี่ย แถมได้ปุ่มเป็นโลหะนะครับผมสีดำมันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องรักษาเยอะไงใส่ลุยๆนะครับพอดีตัวนี้กำลังแพ็คของอยู่ครับจะส่งให้พี่ที่กบินบุรีนะครับที่ปราจีนบุรีนะครับบอกได้เลยว่าถ้าในงบพันนิดๆนะครับผมของหมายถึงราคานี้ของแท้ของศูนย์นะครับซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับคุ้มราคาที่สุดแล้วสำหรับคนต้องการตัวเลขใหญ่ๆจอใหญ่ๆนะครับแนะนำไม่ผิดหวังครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับผม